สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันพฤหัสที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วดัชนีปิดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสามจุดเก้าห้า จุดนะครับเพิ่มขึ้น สี่สิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด จุดนะครับคิดเป็น สี่จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ ห้าหมื่นสองร้อยสองจุดเจ็ดสาม ล้านบาทหรือว่าระหว่างชั่วโมงการซื้อขายดัชนีนี้ขึ้นไปแตะจุดสูงสุดนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก นะจุดแปดหก จุดนะแต่ก็ไม่อาจยืนได้ก็มีแรงขายนะฮะทำกำไรออกมานะทำให้ วันนี้ปิดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม นะเรียกว่าบวกไปถึง สี่จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราจะมา ต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์หัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนจะมาสรุปภาพรวมวันนี้รวมถึงแนวโน้มว่าวันพรุ่งนี้ทิศทางตลาดหุ้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรสักครู่ครับ
ฮัลโหลดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้หุ้นบวกไปเกือบ สี่สิบหก จุดวันนี้เกิดอะไรขึ้นครับวันนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหบวกถือว่าบวกแรงมากๆครับผม
ครับ ก็ต้องบอกว่าเป็น การส่งสัญญาณนโยบายคุณทรัมป์นะครับ ที่ ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ มีการ waive นะครับ ภาษี reciprocal tariff นะครับ ออกไป เก้าสิบ วัน ก็ทำให้ภาพของตลาดเอเชียมีการกลับ position กันนะครับ เอเชียโดยส่วนใหญ่ก็ average ของการดีดตัวเนี่ยนะครับ ถ้าเราตัดพวก North Asia ไปก็ส่วนใหญ่อยู่ระดับประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับผม
อืมครับผมโอ้โหทำไมบ้านเราวันนี้ต้องบอกเลยว่า ดีกว่าตลาดรอบๆนะฮะตรงจุดนี้ฮะ
ครับ ก็ต้องบอกว่าเราก็ถือว่าลงมาค่อนข้างลึกด้วยนะครับ แล้วก็ deep valuation นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นภาพของการเร่ง cover valuation กลับหุ้นก็จะฟื้นตัวเร็วในช่วงแรกครับผมครับ
ครับผมมาการฟื้นตัวกลับรอบนี้นะทิศทางแนวโน้มวันพรุ่งนี้คุณกรภัทรมองอย่างไรครับด้วยว่าต้องเรียนที่แบบว่าวันศุกร์ด้วยแล้วก็บ้านเราก็หยุดยาวช่วงของสงกรานต์ด้วยตรงจุดนี้ฮะ
ครับ ครับ ผมว่าพรุ่งนี้อาจจะ ชะลอความร้อนแรงลงนะครับ แต่ว่าก็แอบลุ้นกันนิดนึงนะครับ ที่แนวต้าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็แนวรับอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งสองสอง นะ สำหรับตลาดก็ลุ้นให้ซิกแซกบวกได้นะครับ ก่อนวันหยุดยาวแล้วกันครับผม
ครับผมคุณกรภัทรมีคำแนะนำอย่างไรฮะสำหรับคนที่แบบว่าแหมยังไม่กล้าซื้อในวันนี้ฮะ
เอ่อจริงๆผมว่าถ้า SET break ผ่าน หนึ่งหนึ่งห้าห้า เนี่ยนะครับน่าจะเป็นโมเมนตัมบวกเนาะเพราะว่ามันเป็นแนวรับสำคัญก่อนที่จะหลุดลงมาในช่วงก่อนนี้นะครับเห็นใครยังไม่แน่ใจในเชิงโมเมนตัมเชิงเทคนิคก็อาจจะรอดูตรงนั้นก็ได้ แต่ว่าเอ่อในแง่ตัว market environment โดยรวมเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้มันเป็นช่วงการ กลับ position รอบใหม่นะครับ
อืม
แล้วเซ็ตเองก็จะมีภาพการฟื้นตัวไปได้อย่างน้อยๆสองถึงสี่สัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นก็คงต้องเลือกหุ้นที่มัน deep value นะครับในการลงทุนนะครับถามว่ามีกลุ่มไหนบ้างก็ยังคงแนะนำพวก seven deep value stock เหมือนเดิมนะครับ Gulf Energy จี พี เอส ซี นะครับค้าปลีกอย่าง ซี พี แอล Home Pro นะครับ Bank ก็ KBank บี พี แอล นะครับกลุ่มท่องเที่ยวก็ เอ โอ ที กับ Mint นะครับโรงพยาบาลก็บำรุงราษฎร์กับตัว บี ดี เอส นะครับแล้วก็รวมถึงตัว เอส ซี จี พี Packaging ครับผม
ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรมากเลยที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของตลาดหุ้นนะต้องเรียกว่ามีสัญญาณการซื้อกลับต้องบอกเลยว่าโอ้โหแบบเข้ามาในหุ้นหลักๆนะเรียกว่าหุ้น Big Cap เนี่ยต้องบอกเลยว่าเซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อยเซ็ต เอช ดี ก็ บวกกันแบบว่าเยอะแยะมากมายเลยว่ารอบนี้ถ้าจะขี่หรือตามหุ้นก็ต้องโฟกัสนะฮะเรียกว่าหุ้นพิมพ์นิยมตรงจุดนี้นะครับนี่คือช่วงของ กล้วยหอมกับกูรูนะครับเป็นช่วงของ ตลาดทีเฟกกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณมรุตรุ่งขำนะผู้อำนวยการนักวิเคราะห์จาก ว แอล จี ดูที่ว่าตลาดทีเฟกวันนี้นะเรียกว่าเป็นอย่างไรสักครู่ครับ
สวัสดีครับพี่ประสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับคุณวรุษครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้หุ้นก็บวกไปเกือบ สี่สิบหก จุดนะเราปิดตลาดไปแล้วในส่วนของตลาดทีเฟกวันนี้เป็นอย่างไรครับ
ครับ SET ห้าสิบ Index Future นะครับก็มีการปรับตัวขึ้นสอดคล้องกับทิศทางตลาดหุ้นของไทยนะครับทางนี้เนี่ยตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบห้า ปรับตัวขึ้น สี่สิบสาม จุดนะครับแต่การถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยต้องบอกเลยว่า SET ห้าสิบ Index Future ตัว Series M เนี่ยบวกได้ถึง หกจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ทางนี้เนี่ยเนื่องจากหุ้นที่มีการปรับตัวขึ้นเป็นหุ้นขนาดใหญ่ทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น Delta Gulf เอ โอ ที ปตท.และก็กลุ่มแบงค์นะครับซึ่งหุ้นกลุ่มดังกล่าวเนี่ยถ่วงน้ำหนักในตัว เซ็ต ห้าสิบ Index ค่อนข้างมากครับ อันนี้เนี่ยตัว Delta เนี่ยปรับตัวขึ้นถึง สิบห้าจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ Impact กับตลาดหุ้นไทยเนี่ย ก้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนกราฟเนี่ยขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ เอ โอ ที ขึ้น หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็กลุ่มแบงก์บางตัวอย่าง เค ที บี เนี่ยขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ ตัวอื่นอย่างเช่น เอส ซี บี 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 แอล เอ่อ K-Bank ก็มีการขึ้นในระดับเปอร์เซ็นต์กว่า สองเปอร์เซ็นต์ ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ภาพดังกล่าวเนี่ยก็เลยถือว่าเป็นสัญญาณตัวหนึ่งครับ ที่สะท้อนให้เห็นถึงการฟื้นตัวของหุ้นขนาดใหญ่อย่างชัดเจนครับ
ครับผมมาตรงจุดนี้ต้องบอกเลยว่าในส่วนของกลยุทธ์ตำรวจตลาดตอนนี้มีการกลับทิศกลับทางแบบนี้ในส่วนของการเล่นทีเฟกนี้ต้องทำยังไงให้คุณวรุษครับ
ครับ การที่ดัชนีดีดตัวขึ้นแรง สอง วันทำการติดต่อกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าทำให้ดัชนีเนี่ย breakout กรอบ channel ของทิศทาง sideway down ครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย วาย แอล จี ยังมองว่าดัชนีในระยะสั้นอาจจะยังปรับขึ้นได้ไม่ไกลมากนัก เนื่องจากมองไปยังสัปดาห์หน้านะครับ เรายังมีวันหยุดยาวช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ ประกอบกับแม้ว่าสถานการณ์สงครามการค้าในระยะสั้นจะคลี่คลายหรือบรรเทาเบาบางนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่ายังคงมีความผันผวนต่อการกำหนดกำแพงภาษีจากทางฝั่งสหรัฐ แล้วก็มาตรมาตรการตอบโต้จากทางฝั่งจีนเพิ่มเติมนะครับ ความเสี่ยงดังกล่าวเนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเมื่อดัชนีเด้งหรือมีการดิดตัวขึ้นมานะครับ ก็ยังคงมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาบ้าง ก็เลยทำให้ดัชนีเนี่ยมีลักษณะของการแกว่งทรงตัวอยู่ในระดับสูงครับ ทั้งนี้เนี่ยอีกหนึ่งปัจจัยนะครับ ที่อยากจะให้นักลงทุนจับตาเพื่อเป็นสัญญาณชี้นำการลงทุนในตลาดหุ้นไทย ส่วนหนึ่งเนี่ยนักลงทุนมีความหวังครับ ว่าการที่รัฐบาลกลางจีนมีการหารือกันหรือเรียกประชุมด่วนเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม เมื่อสหรัฐจะยังคงเดินหน้าขึ้นภาษีจีนในระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภาพดังกล่าวเนี่ยทำให้มีความหวังว่าจีนเองจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ย
อืม
มาตรการสนับสนุนทางด้านภาคอสังหาริมทรัพย์ มาตรการสนับสนุนการบริโภคภาคครัวเรือน แล้วก็การส่งเสริมนวัตกรรมนะครับ รวมทั้งงบประมาณเกี่ยวกับสนับสนุนหน่วยงานรัฐบาลและหน่วยงานภาครัฐที่กำกับดูแลตลาดเงินและตลาดทุนครับ ทางนี้เนี่ยการที่รัฐบาลกลางจีนออกมาประกาศ เดินหน้า ชนกับสหรัฐหรือประกาศมาตรการตอบโต้สหรัฐอย่างแข็งกร้าวนะครับ โดยมีการยืนยันว่าจีนพร้อมที่จะตอบโต้ตาต่อตาฟันต่อฟัน
อืม
เพราะว่ามีเงินและมีงบประมาณในการชดเชย ในส่วนของ การตั้งกำแพงภาษีของสหรัฐเพียงพอนะครับ ภาพดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับ ที่ทำให้ตลาดมีความหวังว่าอาจจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ชัดเจนจากทางฝั่งจีนนะครับ มุมมองในลักษณะดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาส่งผลบวกต่อทิศทางตลาดหุ้นไทยและตลาดหุ้นในภูมิภาคครับ
ครับผมตรงจุดนี้เรามองดูกรอบนะหรือว่าการที่จะเล่นแบบว่าเอาชนะนะในการ ในการเล่นทีเฟกนี้ต้องมองมองกรอบไว้อย่างไรฮะ
ครับตอนนี้เนี่ยดัชนีขึ้นมาเยอะนะครับ ไม่แนะนำให้เป็นลักษณะของการไล่ซื้อครับ
อืม
อาจจะรอดัชนีอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาบ้างนะครับ แนวรับเนี่ยให้ในส่วนของ เจ็ดร้อยสิบหกถึงเจ็ดร้อยสิบสอง จุดนะครับ เป็นแนวรับแรก โดยตั้ง stop loss หรือตัดขาดทุนถ้าดัชนีกลับมามีความผันผวนหลุดโซน เจ็ดร้อยสอง จุดนะครับ ทางนี้หากดัชนียังทรงตัวหรือยืนอยู่เหนือโซนแนวรับระดับดังกล่าวได้ ประเมินครับว่าดัชนียังมีลุ้นที่จะดีดตัวขึ้นทดสอบโซนแนวต้าน เจ็ดสามหนึ่งถึงเจ็ดสามแปด นะครับ เป็นแนวต้านชุดแรก แต่หากผ่านหรือยืนเหนือโซนแนวต้านระดับดังกล่าวได้ มองในส่วนของแนวต้านถัดไปในโซนระดับ เจ็ดสี่เจ็ดถึงเจ็ดห้าห้า อย่างไรก็ตามเนี่ยอาจจะต้องจับตาดูในส่วนของแรงซื้อแรงขายของตัวดัชนีในช่วงนี้ครับ เพราะเนื่องจากปัจจัยเกี่ยวกับช่วงวันหยุดยาวในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่นักลงทุนในฝั่งตลาด ที เฟกซ์ อาจจะต้องมีการวางแผนการลงทุนอย่างรอบคอบ
อืม
ประกอบกับการเก็บ margin เพิ่มในช่วงเทศกาลหยุดยาวด้วยนะครับ ก็อาจจะทำให้นักลงทุนเนี่ยเลือกที่จะชะลอในส่วนของการเปิด position เพิ่ม และเลือกที่จะเป็นลักษณะของการทยอยขายทำกำไรเมื่อดัชนีปรับตัวขึ้น หรือเป็นลักษณะของการลดขนาดพอร์ต หรือลดขนาด position ลง ส่วนหนึ่งก็เป็นการบริหารความเสี่ยงไปด้วยครับ
ครับผมนะในส่วนของทองคำนะเห็นช่วงนี้โอ้โหทองคำต้องบอกเลยว่า จากที่ว่าเราเห็นแบบว่าไฮไฮตอนนี้ก็แผ่วลงมาเหมือนกัน ในส่วนของมุมมองของ วาย แอล จี มองราคาทองคำไว้อย่างไรฮะ
ครับสำหรับทองคำนะครับ ต้องบอกว่าการตอบโต้ของจีนเนี่ย ทำให้มีกระแสการคาดการณ์ครับ ว่าจะเห็นประเทศที่มีศักยภาพขนาดใหญ่ หรือมีขนาดเศรษฐกิจขนาดใหญ่เนี่ยมีการออกมาตรการตอบโต้ทางฝั่งสหรัฐเพิ่มเติมนะครับ ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงต่อแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐ อาจจะมีภาพของการเกิด stagflation ก็คือเกิดเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับสูง แต่เศรษฐกิจชะลอตัวหรือเกิด
อืม
regression หรือภาวะเศรษฐกิจถดถอยได้ในอนาคต ถ้าเกิดมาตรการตอบโต้ที่รุนแรงในลักษณะของจีนจริงนะครับ ความเสี่ยงดังกล่าวเนี่ยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับ ที่กลับเข้ามากระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย และลด ความน่าสนใจในการลงทุนในตัวดอลลาร์สหรัฐ ภาพดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้ทองคำมีการเด้งกลับหรือมีการฟื้นตัวกลับได้ค่อนข้างดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับ ภาพสงครามการค้าเนี่ยยังไม่จบหรือยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ
อืม
เราไม่รู้ว่าทรัมป์เนี่ยจะมีการปรับกลยุทธ์ในการทำสงครามการค้าอย่างไร และ การทำสงครามครั้งนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วสหรัฐจะได้ประโยชน์หรือได้กำไรจากการทำสงครามการค้ามากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าหากสหรัฐมีการขึ้นภาษี แต่เน็ตสุทธิออกมาแล้วเนี่ยเกิดมีประโยชน์มากกว่าโทษต่อเศรษฐกิจสหรัฐภาพดังกล่าวเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยที่ส่งผลให้ภาพรวมของเศรษฐกิจสหรัฐ ภาพรวมของสถานะทางการคลัง รวมทั้งทิศทางของดอลลาร์สหรัฐกลับมาเป็นบวกได้นะครับ ความกังวลในลักษณะดังกล่าวเนี่ยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ทองคำเมื่อปรับตัวขึ้นยังคงถูกขายทำกำไรครับแต่อย่างไรก็ตามความเสี่ยงที่เพิ่มมากขึ้นจากมาตรการการตอบโต้ของประเทศคู่ค้าตอนนี้เราเห็นจีนนะครับในอนาคตเนี่ยถ้าเราเห็นกลุ่มสหภาพยุโรปหรือประเทศเล็กๆน้อยๆที่ตอนนี้ยอมศิโรราบขึ้นมาลุกลุกขึ้นมาสู้นะครับ
ครับผม
ภาพดังกล่าวก็อาจจะกลับมาเป็นปัจจัยกระตุ้นทองคำได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ถ้าสถานการณ์ยังไม่เปลี่ยน วาย แอล จี ยังแนะนำเข้าซื้อ สามพันหนึ่งร้อย ถึงระดับ สามพันแปดสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ Stop Loss หรือตัดขาดทุนถ้าหลุด สามพันกับห้าสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับเมื่อราคาปรับตัวขึ้นทยอยแบ่งขายตามแนวต้าน สามพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ถึง สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด สามหนึ่งหกเจ็ด เนี่ยเป็น all time high เดิมเมื่อช่วงต้นเดือนเมษายนครับถ้าไม่ผ่านก็เป็นลักษณะของการทยอยขายเพื่อลดความเสี่ยงออกมาก่อนครับ
อืม ครับผมนะรายการกล้วยหอมกับกูรูนี้ต้องขอขอบคุณคุณวรุษมากที่มาให้ทั้งมุมมองในส่วนของทีเฟกแล้วก็ทองคำขอบคุณมากครับคุณวรุษครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือ มุมมองนะของคุณวรุษรุ่งขำนักวิเคราะห์จาก วาย แอล จี นะฮะเราจะมาถึงเครื่องของ สี่หุ้นสุดสวิงกันบ้างนะครับโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้นน่าสนใจเริ่มจากตัวแรกนั่นคือตัวของเดลต้านะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ หกสิบเก้าบาทยี่สิบห้าสตางค์เพิ่มขึ้น เก้าบาทยี่สิบห้าสตางค์คิดเป็น สิบห้าจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สองนะกัมนะฮะหรือว่า จี ยู แอล เอฟ นะครับราคาหุ้นปิดที่ สี่สิบหกบาทนะครับเพิ่มขึ้น สามบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์คิดเป็น แปดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ และตัวที่สามนะปตท.สผ.นะครับหรือว่า พี ที ที อี พี วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ หนึ่งร้อยสามบาทห้าสิบสตางค์นะครับเพิ่มขึ้น หกบาทคิดเป็น หกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ และตัวที่สี่นะครับปตท.นะครับหรือว่า พี ที ที นั่นเองวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สามสิบบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าสตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือสี่หุ้นสุดสวิงในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนนะครับสนใจอยากจะเข้าไปเล่นเก็งกำไรนะครับอย่าลืม ศึกษานะครับทำการบ้านนะครับดู เรื่องราวของเทคนิคนะครับดูกราฟดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาซื้อขายในส่วนของสี่หุ้นสุดสวิงนะครับในวัน พรุ่งนี้ นะมาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดซักกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคจากบริษัทหลักทรัพย์ลิเบอเรเตอร์จำกัดนะครับวันนี้แนะนำมาสองตัวนะครับตัวแรกนั่นคือตัวของ โอ อาร์ นะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า โมเมนตัมดีนะครับให้แนวรับที่ สิบสองบาทสี่สิบนะครับแนวรับถัดไปที่ สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะส่วนแนวต้านที่ สิบสองบาทเก้าสิบนะครับต้านถัดไปที่ สิบสามบาทหกสิบสตางค์นะครับนี่คือ กราฟนะทั้งแนวรับทั้งแนวต้านนะในส่วนของที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนะตัวของ โอ อาร์ ตัวที่สองนะแซบสองที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของ บี จี บี ซี เอช นะครับหุ้นโรงพยาบาลนะครับต้องบอกเลยว่ารูปแบบของกราฟนะคุณอภิวัฒน์บอกว่า เรียกว่าลุ้นเป็นนะฮะลุ้นเป็น double นะ bottom นะครับตรงจุดนี้นะก็ถือว่าก็มาลุ้นกันนะในวันพรุ่งนี้ซึ่งให้แนวรับที่ สิบสอง บาท ยี่สิบ สิบสี่ บาท ยี่สิบ สตางค์แนวรับไปที่ สิบสาม บาท ห้าสิบ สตางค์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สิบห้า บาท ยี่สิบ สตางค์ต้านไปที่ สิบหก บาท สิบ สตางค์ครับนี่คือ รายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนชอบนะฝากไลค์ฝากแชร์ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดีย HOONINSIDE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปกันนะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม